Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a São.
เอ่อรอเช็ควัดคอยค่ะ
ที่ไหมครับคุณน้า
เออ มีมีอะไร
บอกบอกเขาเดี๋ยว
วันนี้มีอะไร
เออเมื่อกี้สภาบอกว่าให้รอแป๊บ
วันนี้เดี๋ยวให้ที่ WhatCity ก่อนก็ได้ครับคุณน้า เจส
ของของผมมีแค่นี้แล้วครับไม่เหลืออะไรเลยต้องไปเซ็ตใหม่
ลุย
พี่หลงครับ
นี้มีเรื่องหนึ่งครับนะอันนี้ปุณวิปเปอร์นะครับเพราะว่า
อ่า
เหลือแค่นี้แหละครับทั้งตัวต้องไปเซ็ตใหม่
คนมีปัญหาเยอะ ก็คือได้รับแจ้งได้รับรายงานจากตำรวจมาครับว่า
หมดแล้วครับ ต้องไปเซ็ตใหม่
มีการเอ่อ มีมีเหตุกับ
ตอนพกเยอะๆแล้วชอบโดนอุ้มหายอ่ะมันก็เลยหาย
ไกอาครับ ก็คือ
พกทีละสาม
ตำรวจอะได้ทำการอ่าไล่เคสงัดร้านของทางไกอาแล้วคราวเนี้ยไกอาก็ขับตรงไปทาง
มีแค่นั้นแหละครับต้องไปเซ็ตที่บ้านใหม่หลังรี
ขับตรงไปทางเลเบลครับเพื่อแบบว่าตำรวจก็ประเมินสถานการณ์แล้ว ที่จะมุ่งหน้าว่าว่ามีโอกาสที่ ผู้ต้องหาครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าเรเบลตำรวจก็เลยสับสล็อตปืนครับเป็นถือ เอ็ม เค ทู เพราะปกติอะเวลาไล่เวลาไล่ ไล่เคสอะครับตำรวจจะใช้เป็น taser ใช่ไหมนะ
เออ
แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ยคือตำรวจก็เลยสับสล็อตเพื่อเตรียมเป็น เอ็ม เค ทู เพื่อประเมินสถานการณ์แล้วว่าเข้าเรเบลแน่นอน เสร็จแล้วตำรวจก็ทำการเช็คปืนครับด้วยการยิงปืนออกไปนอกรถโดยที่ยิงไปคนละทางกับทางเคสที่ตัวเองไล่อยู่ครับ แล้วคราวนี้ทางไกอาพอเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยจอดรถทันที แล้วก็สอบถามว่าทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอที่ผมเช็คปืนยังเป็นคดีเลย อะไรประมาณนี้ตำรวจก็พยายามอธิบายครับ ตำรวจก็พยายามอธิบายทางไกอาก็แบบแบบเหมือนกับไม่เข้าใจอะครับนะก็รับฟังแต่แบบไม่เข้าใจแล้วก็พูดว่าใช่สิผมเป็นแก๊งนี่ไม่ใช่หน่วยงาน
ได้ค่ะได้ เอ่อตอนแรกเบิกไปค่ะแต่ว่าน้องๆยังยังไม่ไม่เอาก็เลยเอามาฝาก
แล้วก็จากไปครับ
อ่าฮะ
ทางไกเอ่อทางตำรวจอยากจะ
ใช่ค่ะเบิกไปสองร้อยแล้วมันเหลือใช่ค่ะ
อธิบายตรงนี้ให้ทางไกอาเข้าใจแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเขาน่าจะไม่รับฟังก็เลยอยากให้สภาเป็นตัวกลางครับ
เออก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็จริงมันก็จริงอย่างที่แกอาพูดนะ
ได้ค่ะ
ว่าเวลาเขาเช็คปืนเขาก็โดนถูกต้องไหม
ฮัลโหลน้อง หืม
อ่ะใช่ครับ
แล้วก็ต้องไปนั่งดูย้อนดูเคสด้วยว่าเวลามีคนเช็คปืนเนี่ยเขาโดนจริงหรือเปล่า
อะไรนะ ไม่ <laughs> รอเล่นพูดเล่น
ได้ครับนะ
แป๊บนึงพี่คุยกับสภา
มึงบอกว่าเดี๋ยวให้ตำรวจเช็คเลยว่าเคยมีคนแบบเฮ้ยเช็คปืนแล้วมันโดนมีปัญหาอะไรอย่างนี้ไหม
นี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับ
นะคะ
ให้เขาเช็คมา
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยพาเขาไปคุย
ได้ครับนะเดี๋ยวปูนจะไปแจ้งกับทางตำรวจให้ แล้วก็เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้มี มีเอ่อคาเมรอนกับเลวิสครับคาเมรอนยื่น mythic card ให้เลวิสครับจำนวนสิบห้าล้านครับจบลงไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค
โดยค่าความเสียหายอยู่ที่สิบเจ็ดล้านครับ
จบทุกคู่แล้วใช่ไหม
อ่าเหลือคู่เดียวครับตอนนี้ยังเหลือเอ่อ เอ ที ซี กับอนาชีอยู่เลยครับ
อ้าวไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็มีมีมีการแบบ loop โรงพยาบาลอยู่ครับ
มันตีกันกี่วัน
มีตีมเหมือนว่าตำรวจแจ้งมาว่ามีเคสเคลื่อนอยู่
อืม ตีกันกี่วันแล้ววะเนี่ย
ตีกันหลังเที่ยงคืนเขาไม่ได้เข้ามาครับนะเลยน่าจะต้องมีการประเมินเกี่ยวกับเรื่องฟรีโวขยายครับเพราะว่าหลังเที่ยงคืนไม่ได้มีการปะทะกันมาสองวันแล้วครับ
ไม่คือเขาเต็มเต็มรอบรีไอ้ peak time เขามาตีกันเต็มรอบรีใช่ปะล่ะ
ใช่ครับรอบรอบ
โอตีรอบรีก็ไม่ไม่ต้องประเมิน
อ๋อไม่ต้องแม่แม่ไม่ให้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเขาเข้ามาแค่แบบ รีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเขาเข้ามาแค่แบบรีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันอันไม่มีปัญหาแต่เนี้ยมันเต็มรีก็ไม่ได้ใช้ไปแล้วโอเค
อ๋อ โอเคครับนะ ไม่ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับนะตอนนี้วันนี้มีแค่นี้เอง
โอเค
ครับผม
ไอ้เจ เวลาไอเนี้ยนะ
ครับนะ
ค่อยๆฝึกทำความเข้าใจก่อน
ได้ครับ
คือมึงอ่านเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมึงทำความเข้าใจก่อนว่าเรื่องเฮี้ยเนี่ยมันคือเรื่องอะไร
ครับผม
ทำความเข้าใจเสร็จก็ค่อยๆเรียบเรียงไทม์ไลน์แล้วก็ค่อยๆอธิบายมาใจเย็นๆไม่ต้องโลกไม่ต้องรีบ
ครับ
ไม่ได้รีบ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะตามที่บอกนะ
ครับ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ละเร็วๆนี้ละนะเจ๊พัฒนาหน่อย
ครับนะ ครับผม
ไอริทามามา
พยายาม
ครับก็ที่ Multiverse เนี่ยตอนนี้ความเคลื่อนไหวที่เป็นการกระทบกระทั่งกันนะครับยัง ยังไม่มีอะไรที่จะทำให้ออกมา อ่าทำการปะทะกันหรือว่าเป็นการขัดผลประโยชน์กันครับคุณน้าก็มีเรื่องทั่วไปเล็กๆน้อยๆครับแต่ตอนนี้ที่ ที่เหมือนจะมีปัญหากันมากๆเลยก็จะเป็นเรื่องของสีสูทครับที่ ค่อนข้างที่จะ เหมือนเขาคุยกันไม่เคลียร์ครับคุณน้าแล้วก็มีการใช้กันอย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือแก๊ง A เนี่ยพูดกับแก๊ง B ว่าห้ามใช้สูทสีชมพูนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับคุณน้าส่วนแก๊ง B เนี่ยก็ ก็ถามเขาว่าแบบเราสามารถใช้สีอะไรได้บ้างเพราะว่าเขาอะทำสูตรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สูตรอะมันจะเป็นสีออกประมาณชมพูบานเย็นประมาณเก้าหนึ่งหนึ่งอะครับคุณน้า
เออ
ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าสีเนี้ยมันคือเฉดเฉดเฉดสีเบอร์รี่นะมันคือสีเบอร์รี่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่สีชมพูประมาณเนี้ยครับคุณน้า แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็มีการแจ้งกับทางสภาว่าตัวแก๊งเขาเนี่ยเป็นเฉดสีเบอร์รี่เป็นสีเบอร์รี่ครับคุณน้า
อ่าฮะ สวัสดีบุ๊กี้แมนครับ
ทีนี้เหมือนแก๊ง
อืม
A อะครับก็ได้มีการเข้ามาพูดคุยกับทางสภาว่าแบบนี้เนี่ย มันคือสีอะไร มันทำไมทำไมสภาถึงปล่อยให้แบบแก๊งเหลี่ยมใส่สภาได้ ซึ่งเบื้องต้นนะครับทางสภาก็ได้แจ้งไปแล้วครับว่าในเรื่องของสีสูทนะครับทางสภาเนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดหรือเป็นข้อห้ามว่าจะห้ามใช้สีสีสูทที่ใกล้กันหรือว่าคล้ายกันครับในส่วนนี้เนี่ยจะต้องเป็นการเจรจาระหว่างแก๊ง
อืม
A กับแก๊ง B เองครับว่า ว่าว่าเขาจะใช้สีนั้นได้ไหมแล้วก็ตกลงกันแล้วก็มาแจ้งสีกับทางสภาครับซึ่งสภาก็แจ้งไปว่าสภาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการห้ามในการใช้สีสูทของแต่ละแก๊งครับคุณ
เออก็ถูกไง
ใช่ครับก็มีการอธิบายไปเบื้องต้นแล้วครับสำหรับเรื่องสีสูท
<sighs>
ก็ความเคลื่อนไหวในเมืองตอนนี้ก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนสำหรับแก๊งที่สนใจอ่าสำหรับเก้าอี้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขันชิงไทเดนครับคุณน้า
อือหือ
ตอนนี้ก็กำลังจะครบทุกตัวแล้วครับหลังจากที่ครบทุกตัวก็อาจจะปิดลงทะเบียนเลยแล้วก็ทำการวางสายเบื้องต้นครับแล้วก็จะมีการออกแผนต่างๆมาหลังจากที่ได้ผู้เข้าแข่งขันครบตามที่เรากำหนดไว้แล้ว
โอเคเฮียเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วประสาทแดกมากช่วงนี้คนดู
ครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับคุณนาก็มีเรื่องทั่วไปทางสภาที่มัลติเวิร์สตอนนี้ก็ยังเอ่อมีการเคลียร์คนอยู่เรื่อยๆครับคุณนาตอนนี้จากการประเมินที่ที่เหลืออยู่น่าจะพร้อมทำงานอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดคนครับ
เออแล้วก็มึงก็ไม่รู้ว่ามึงเอาให้แน่นก่อนแล้วกันมันไม่มีผู้ดูแลนี่
ยัง เอ่อตอนนี้จะจะเหมือนที่นี่เลยครับคุณนาก็จะมีการดูแลบ้านในหลายๆบ้านด้วย ทีนี้ตอนนี้ผมจะโฟกัสไปให้ที่เก้าอี้ก่อนครับคุณน้าพยายามจะเน้นให้เก้าอี้เนี่ยมีผู้ดูแลบ้านทั้งหมดสองคนด้วยกันเนื่องจากถ้าเข้าสู่เฟสชิงไทเดนนะครับอาจจะต้องมีการช่วยเหลือกันในเรื่องของผู้ดูแลบ้านด้วยในเรื่องของการเช็คต่างๆก็เลยอาจจะยัดไปที่ทางเก้าอี้ก่อนครับให้มีผู้ดูแลบ้านแก๊งละสองคน
สวัสดีแฮมครับ เออ
ก็ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆก็ยังยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับคุณน้า
เออโอเคตามได้แหละ ไปไปไปคุยกับตำรวจกันไป